ตำรวจเร่งล่าตัวแฟนสาวแอมมี่เดอะบอททอมบลูเชื่อยังไม่หนีออกนอกประเทศพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยความคืบหน้าการดำเนินคดีกับนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือแอมมี่เดอะบอททอมบลูผู้ต้องหาในคดีเผาทำลายทรัพย์สินราชการที่หน้าเรือนจำกลางคลองเปรมถนนงามวงวานที่ถูกจับกุมดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้โดยยืนยันว่าคดีดังกล่าวมีความคืบหน้าไปมากโดยเมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนสน.ประชาชื่นได้นำพยานหลักฐานที่มีทั้งหมดไปขออำนาจศาลอาญาออกหมายจับเยาวชนอายุ 17 ปีซึ่งเป็นแฟนสาวของแอมมี่ที่ถ่ายภาพเหตุการณ์ด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือจากบริเวณทางเท้าริมถนนงามวงวานหน้าเรือนจำคลองเปรมช่วงที่แอมมี่กำลังก่อเหตุทำลายทรัพย์สินราชการในข้อหาร่วมกันวางเพลิงทำลายทรัพย์สินของทางราชการและความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112